ในอดีตชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งสำคัญในการปลูกข้าวของเจ้านครลำพูน การเข้ามาอาศัยของผู้คนเริ่มจากการทำนา เสาะแสวงหาที่ทำกิน จากคนยอง อพยพถูกกวาดต้อนมาสู่เมืองลำพูน นับตั้งแต่พุทธศักราช 2348 เป็นต้นมา ต่อมาเจ้าเมืองลำพูนสมัยนั้น ขยายพื้นที่ทำนาเข้ามาตามลุ่มน้ำต่างๆ ที่ริมปิงแห่งนี้จึงกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญของเมืองลำพูน ตั้งแต่ทุ่งหลวง จนมาถึงเขตที่ลุ่มน้ำต่างๆ เมื่อบ้านเมืองพัฒนาขึ้น ที่นี่จึงเป็นแหล่งที่ทำกินอันอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนหลากหลายเข้ามาสมทบ และอยู่ร่วมกันกลายเป็นชุมชนใหญ่ในเวลาต่อมา และเรียกชุมชนแห่งนี้ตามลักษณะภูมิประเทศว่า ริมปิง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 ริมปิงถูกยกฐานะขึ้นเป็นแคว้น เป็นแขวง ต่อมาได้เปลี่ยนระบบการปกครองเป็นอำเภอ จังหวัด ริมปิงจึงกลายเป็นตำบลริมปิง ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในเขตอำเภอเมืองลำพูน เดิมมีฐานะเป็นสุขาภิบาลริมปิง ได้รับการจัดตั้งเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2534 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดตั้งสุขาภิบาลริมปิง ต่อมาได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาล เป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 ตราสัญลักษณ์ประจำเทศบาลตำบลริมปิง เป็นรูปสะพานศรีวิชัยข้ามแม่น้ำปิง เนื่องจากสะพานศรีวิชัยถือเป็นสัญลักษณ์ของตำบลริมปิง และเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงท่านครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างสะพานศรีวิชัย อันเป็นสะพานข้ามลำน้ำแม่ปิง ที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน และตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ตั้งและอาณาเขต เทศบาลตำบลริมปิง ห่างจากตัวเมืองลำพูน 4 กิโลเมตร โดยผ่านทางโรงพยาบาลลำพูน พื้นที่ทั้งหมด 14.14 ตารางกิโลเมตร เทศบาลตำบลริมปิง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านป่าแก หมู่ที่ 2 บ้านร่องกาด หมู่ที่ 3 บ้านห้องแล้ง หมู่ที่ 4 บ้านศรีบางวัน หมู่ที่ 5 บ้านเจดีขาว หมู่ที่ 6 บ้านสันริมปิง หมู่ที่ 7 บ้านหนองผำ หมู่ที่ 8 บ้านป่ายาง หมู่ที่ 9 บ้านศพปะ และหมู่ที่ 10 บ้านกลางทุ่ง ปัจจุบันมีจำนวนประชากรทั้งหมด 6,761 คน แบ่งเป็นชาย 3,162 คน หญิง 3,599 คน จำนวนครัวเรือน 2,914 ครัวเรือน เขตพื้นที่ติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน และอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลต้นธง และตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลตำบลริมปิง ฝ่ายข้าราชการการเมืองประกอบด้วย คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลริมปิง นำโดย นายอเนกมหาเกียรติคุณ นายกเทศมนตรีตำบลริมปิง ฝ่ายสภาเทศบาลตำบลริมปิง นำโดย นายประภัยจันตไพศาล ฝ่ายพนักงานเทศบาลตำบลริมปิง นำโดย นางจัญญวัฒน์กันทิมา ปลัดเทศบาลตำบลริมปิง และได้แบ่งส่วนราชการของเทศบาลตำบลริมปิงดังต่อไปนี้ 1. สำนักปลัดเทศบาล 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 5. กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 6. กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 7. กองสวัสดิการสังคม 8. หน่วยตรวจสอบภายใน การปกครองท้องที่ นำโดย นายมิตรสิงโตวนา กำนันตำบลริมปิง วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลริมปิง ริมปิงน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอในคุณภาพชีวิต รักษาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น มีอายุมั่นขวัญยืน และได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลริมปิงดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค สาธารณูปการ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านสังคมและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการศึกษาและการกีฬา ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาด้านการเมืองการบริหาร ยุทธศาสตร์ที่ 7 การป้องกันการทุจริต ข้อมูลเชิงพื้นที่ 1. สภาพเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจโดยทั่วไปของเทศบาลตำบลริมปิง เนื่องจากพื้นที่ตำบลริมปิง เป็นพื้นที่ราบลุ่ม ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นเขตดินดำน้ำชุ่ม สามารถทำการเกษตรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี จึงมีฐานเศรษฐกิจอยู่ในด้านเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร พื้นที่ส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลริมปิง ถูกใช้เพื่อการเกษตรกรรมประมาณ70% ของพื้นที่ทั้งหมด อาชีพที่สำคัญรองลงมาจากสาขาเกษตรกรรม คือรับจ้างทั่วไปและค้าขาย 2. ศาสนา โบราณสถาน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลริมปิง ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ โดยมีวัดจำนวน 7 แห่ง และสำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ วัดศรีปิงชัยทุ่งป่าแก วัดศรีบางวัน วัดเจดีย์ขาว วัดสันริมปิง วัดเชตวันหนองผำ วัดป่ายาง วัดบุพารามศพปะ และสำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีอมรีลักษณ์ โบราณสถาน ได้แก่ 1. วัดเจดีย์ขาว อยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลริมปิง 2. กู่ล่อง กู่แดง กู่การะพฤกษ์ 3. ประเพณีศิลปวัฒนธรรม ตำบลริมปิงมีประเพณีที่สำคัญ เช่น ประเพณีสลากพัดหรือสลากย้อม ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีถวายเทียนพรรษา ประเพณีงานปอยหลวง ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ประเพณีลอยกระทง หรือประเพณียี่เป็ง ตำบลริมปิงมีศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญ เช่น การฟ้อนเล็บ การฟ้อนหริภุญชัย การฟ้อนเจิง การฟ้อนยอง และการฟ้อนผีปู่ย่า การตีกลองสะบัดชัย ดนตรีพื้นเมือง 4. ข้อมูลคลังปัญญาตำบลริมปิง ด้านหัตถกรรม ด้านเกษตรกรรม ประเพณีศิลปะและวัฒนธรรม อาหารถิ่นและอาหารพื้นบ้าน ภาษาล้านนา 5. สถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารในตำบลริมปิง เช่น ลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่น เดอะเทอราคอตตา การ์เด้นแอท Lamphun ร้านค้าชุมชนและแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำหน้าวัดสบปะ เตาชวนหลง ร้านครัววันดี ร้านนาทีไทม์ ร้านผัดผัด 6. รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลชมเชย ประเภททั่วไป สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบ ระดับจังหวัด ประจำปี 2564 เป็นรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติโรงเรียนผู้สูงอายุ ให้เป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนผู้สูงอายุ ในการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ วิถีชีวิตของคนตำบลริมปิง เป็นสังคมที่เป็นสุขวิถีเกษตร วิถีวัฒนธรรม นวัตกรรมสมัยใหม่ อยู่รวมกันได้อย่างลงตัว มีประเพณีอันงดงามสืบทอดกันมานับร้อยปี เป็นสังคมที่น่าอยู่ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ชุมชนสะอาด ประชาชนรักถิ่นฐานบ้านเกิด และที่แห่งนี้คืองานของเรา เทศบาลตำบลริมปิง